มีความอยากรู้อยากเห็นไปเจอเปลวไฟ แต่เนื่องจากไม่เคยเจอเปลวไฟมาก่อนนะไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็เอามือเอา นิ้วไปแหย่เอามือไปจับ ก็รู้สึกร้อน ถึงกับ ชักมือออกมา ตอนนี้เด็กก็รู้แล้วนะว่าไฟนี่มันร้อน รู้จักแล้ว พอเด็กรู้จักไฟนะ ต่อไปเห็นเปลวไฟ ก็ไม่เอา มือไปจับไม่เอานิ้วไปแหย่ละ ต่อมาเจอหนาม ไม่รู้จักว่าหนามคืออะไรเพราะไม่เคยเห็น นะ เอามือไปจับอีก แต่ยังไม่ทันจะจับได้นะเต็มมือโดนหนามทิ่ม ก็รู้แล้วนะว่าหนามนี่มัน สามารถจะทิ่มมือทิ่มนิ้วให้เจ็บได้ พอเด็กรู้จักหนาม ก็ ไม่ไปจับสุ่มสี่สุ่มห้าแล้ว โตขึ้นมาอีกหน่อย เจอบอระเพ็ดนะ ไม่เคยเห็นบอระเพ็ดมาก่อน ไม่รู้จัก นะลอง ชิมดูนะ เอาลิ้นเลียโอ้ขมนะ ขมมากเลย นับแต่นั้นมาก็รู้จักบอระเพ็ดนะ ไม่เผลอหยิบมาเคี้ยวแล้วนะเพราะว่ามันขมมากใครจะยื่นให้ มาหลอกว่าเป็น ของหวานนี่เด็กก็ ถอยหนีแล้ว เพราะอะไรเพราะรู้จัก การที่คนเราเนี่ย รู้จักว่าอะไรมัน เป็นภัยเป็นอันตรายหรือว่า มีโทษเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ย ห่างไกลจากสิ่งนั้น รวมทั้ง ไม่ถูกสิ่งนั้นเนี่ยมา เล่นงาน นะหรือรังควานได้ ไอ้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราก็ ทำงานแบบนี้เหมือนกันนะ เมื่อวานนี้ก็ได้พูดไปนะ ถึงเรื่องของเชื้อโรคเนี่ย เชื้อโรค ที่มัน มีพิษมีภัยต่อร่างกายทำให้ล้มป่วยทำให้อวัยวะ นะ บางส่วนนี่ ย่ำแย่ ตอนที่มันเข้ามาในร่างกายใหม่ๆเนี่ย ภูมิคุ้มกันร่างกายเราไม่รู้จักนะ ก็เลยปล่อยให้มัน นะ เข้าไปเล่นงานร่างกายเราได้ แต่พอร่างกายเราล้มป่วย ภูมิคุ้มกันร่างกาย มันก็รู้แล้วว่า ไอ้เชื้อตัวนี้เนี่ยนะมันเป็นอันตราย รู้จักแล้ว จำได้แล้ว นี่พอมันเข้ามาข้างหน้านะข้างใหม่เนี่ยเชื้อเนี่ย ตอนนี้ภูมิคุ้มกันร่างกายเราไม่ปล่อยแล้ว จำได้แล้วว่าไอ้นี่มันอันตราย ภูมิคุ้มกันร่างกายเราก็เข้าไปจัดการ เข้าไปกินมันเข้าไปสลาย มีบางตัวจำได้แต่กินไม่เป็นก็ไปเรียกส่งสัญญาณเรียก เพื่อนๆมา เพื่อนที่ถูกเรียกมาเนี่ย มีหน้าที่โดยตรงเลยในการจัดการกับพวกเชื้อ ที่เป็นพิษเป็นภัยเหล่านี้ นี่ภูมิคุ้มกันร่างกายเราทำงานได้เพราะ รู้จักนะเชื้อโรค เพราะจำได้ จะรู้จักจะจำได้เพราะ ได้เจอมันมาก่อน แค่เจอครั้งเดียวนี่นะพอแล้วล่ะ ภูมิคุ้มกันร่างกาย ของเรานี่มันความจำมันดีมาก แค่เจอครั้งเดียว หรือว่าพลาดท่าเสียทีครั้งเดียว ครั้งต่อไปไม่พลาดละ จำได้ บางทีจำได้ถึงตลอดชีวิตเลยนะ อย่าง โรคบางโรคเนี่ยเราเป็นแล้ว ถ้าเกิดเป็นนะ ก็จะเป็นได้ครั้งเดียวคือป่วยได้ครั้งเดียว ต่อไปก็จะไม่ล้มป่วยเพราะโรคนั้นอีก อย่างเช่นไข้หวัดเนี่ย หรือว่าไข้ทรพิษเนี่ยเชื้อพวกนี้ มันมีโอกาสเล่นงาน ร่างกายเราได้แค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นนี่ ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะภูมิคุ้มกันร่างกายเราจำได้ ผ่านไปกี่ปีกี่ปี ก็ยัง ไม่ลืม มันหลุดเข้ามาในร่างกายเราเมื่อไหร่เนี่ย ทันทีที่ภูมิร่างกายเราเจอเนี่ยมันจะ เรียกเพื่อนพ้อง นะมาจัดการทันที งั้นก็จะไม่ป่วยเพราะโรคนั้นอีก โรคหลายโรคเลยนะ ที่ร้ายแรงถึงขนาดทำให้คน ตายได้แต่ก็ไม่ทุกคน เพราะอย่างที่บอกคน บางคนก็มีภูมิคุ้มกัน ไม่ถึงกับตาย อาจจะแค่ล้มหมอนนอนเสื่อ แต่ว่า ครั้งต่อไป ก็จะไม่ป่วยเพราะโรคนั้นอีกต่อไปแล้ว มันมีภูมิคุ้มกันตลอดชีวิตนะ ที่เราฉีดวัคซีนเนี่ยก็เพื่อเหตุนี้แหละ ตอนที่ยังไม่เป็น ตอนที่เชื้อโรคมันยังไม่มา ก็ ป้องกันตัวไว้ก่อน โดยการ ส่งเชื้อโรคที่ อ่อนแอ หรือว่าเชื้อโรคที่อาจจะตายไปแล้ว ฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อให้ภูมิคุ้มกัน ของเรามันรู้จัก ไอ้ตอนที่ ฉีดเข้าไปนี่ก็อาจจะเป็นไข้นะ สมัยที่อาตมาเด็กๆเนี่ยฉีดยาเมื่อไหร่เนี่ย นอกจากจะเจ็บแล้วยังเป็นไข้ ไปหนึ่งคืน แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วนะ ก็เรียกว่า ปลอดภัย พอภูมิคุ้มกันร่างกายมันรู้จักแล้วไอ้เชื้อตัวนี้ ต่อไปถ้ามันจะเข้ามาอีก เราก็จำได้ ไอ้ไข้หวัดเนี่ย ถ้ามันมาตัวเดิมเนี่ยเราไม่มีวันที่จะป่วยเพราะ หวัดตัวนั้นอีกนะ แต่ที่เราเป็นหวัดทุกปีทุกปีเพราะมันเป็นเชื้อตัวใหม่ นะที่มันกลายพันธุ์ นะ มันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตา แล้วก็ พอเข้ามาในร่างกาย ภูมิคุ้มกันของเรามันจำไม่ได้ ก็ปล่อยให้มันเข้ามาอาละวาด จนกระทั่งเราล้มป่วยคราวนี้มันจำได้แล้วไอ้ตัวนี้นี่ ต้องหมายหัวไว้ เรารู้จักแล้ว ถ้ามาครั้งต่อไปเราจำได้ ไม่ปล่อยให้มันมาอาละวาดอีก ไอ้การรู้จักและการจำได้เนี่ยนะมันเป็นสิ่งสำคัญเลยนะในการที่จะช่วย ให้ร่างกายเราปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆไอ้ความทุกข์ในจิตใจก็เหมือนกันนะ ความทุกข์ในจิตใจเนี่ย มันไม่สามารถจะ เล่นงานนะจิตใจเราได้ ก็เพราะว่า ใจเราเนี่ย มันรู้จัก มันจำได้ ว่า มีอะไรที่ เป็นพิษเป็นภัยนะกับจิตใจของเรา ความทุกข์เล่นงานจิตใจไม่ได้เพราะภูมิคุ้มกันนะ ข้างในใจเราเนี่ยมันจำได้ ภูมิคุ้มกันที่ว่าเนี่ยคือสติ อย่างที่บอกไว้แล้วว่าสติเนี่ยมันเป็น เหมือนภูมิคุ้มใจนะ ภูมิคุ้มใจไม่ให้ความทุกข์ เข้ามา ครอบงำจิตใจ ไม่ว่าความทุกข์นั้นเนี่ยมันจะเกิดจากเหตุการณ์ต่างๆ เช่นคำต่อว่าด่าทอ การสูญเสียทรัพย์การพลัดพรากจากคนรัก การ ประสบอุปสรรค นะในงานการ ไอ้พวกนี้นะ เรียกว่าทุกข์นะหรือว่าเหตุที่ไม่พึงประสงค์ นะซึ่งไม่มีใครหนีพ้นนะ จะมากหรือน้อยอีกเรื่องหนึ่งจะช้าหรือเร็วก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่สามารถจะทำอะไรจิตใจเราได้เพราะว่าใจเรามีภูมิคุ้มกันนะภูมิคุ้มกันเนี่ยคือสติ สติมันทำหน้าที่เนี่ยโดยตรงเลยนะแล้วก็วิธีการของสติก็คือการ ที่มันจำได้ มันรู้จัก โดยเฉพาะตัวอารมณ์เนี่ย อารมณ์ที่เป็นอกุศลเนี่ยมันเป็นภัยที่ คนไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่นะ คนไปสนใจภัยนอกตัว แต่ว่าภัย ที่มันอยู่ข้างในเนี่ยเรา ไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่ พุทธเจ้าตรัสว่า มันมีภัยอยู่สองประเภทหรืออันตรายอยู่สองประเภท อันแรกเรียกว่า อันตรายที่เปิดเผย เช่น งูเงี้ยวเขี้ยวขอ หรือว่ายาพิษ ภัยธรรมชาติ รวมทั้งคนที่มุ่งร้ายกับเราเช่นโจรผู้ร้ายเป็นต้น กับภัยอันหนึ่งคือภัยที่ปกปิด ก็คือพวกอารมณ์ต่างๆนี่แหละ นะ ความโกรธความคับแค้น นะความ เศร้าโศกความเครียดความวิตกกังวล พวกนี้ คนมักจะไม่ค่อย นะตระหนักเท่าไหร่ แต่ว่าธรรมชาตินะ ไม่ได้ให้แต่ ตาหูจมูกลิ้นกาย เพื่อรับมือกับอันตรายภายนอกเท่านั้นนะ ธรรมชาติยังให้จิตใจให้สติ เพื่อรับมือกับอันตราย ภายในหรืออันตรายที่ปกปิดนี่แหละ สตินี่มัน ทำงานยังไงเพื่อไม่ให้ ภัยที่ปกปิดเหล่านี้หรือภัยภายในเนี่ยมาเล่นงานจิตใจ ก็อาศัยหลักการเดียวกับภูมิคุ้มกันร่างกายนะก็คือว่า เริ่มต้นจากการที่จำได้หรือว่ารู้จัก ไอ้การรู้จักทุกข์รู้จักภัยนี่มันเป็นสิ่งสำคัญเลยนะ เราจะปลอดภัยจากอะไรได้ต้องเริ่มต้นจากการรู้จักมันซะก่อน และการรู้จักมัน จะเกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะว่าเคยเจอมัน มาก่อน ถ้าเจอครั้งแรกนี่ก็ย่อมไม่รู้จัก ก็เหมือนคนที่มา หลอกเอาเงินเรา โกงเงินเรา เรายื่นเงินให้เขาไป อันนี้เพราะว่าอะไรเพราะเรา ไม่รู้จักเขามาก่อน เราคิดว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนซื่อ แต่พอเขา เอาเงินเราไป หรือว่าทำร้ายเราแล้ว เราเจ็บครั้งเดียวเราจำได้ เรารู้จักเขาแล้ว ต่อไปก็จะมาหลอกเราไม่ได้อีก แต่คนบางคนต้องถูกหลอกหลายครั้งนะ อย่างผู้หญิงบางคนก็ถูกผู้ชายหลอก นะอ้างว่าเป็นคู่รักก็หลอกแล้วหลอกอีกก็ยังหลงเชื่อเขายอมให้เขาหลอกจนกระทั่ง เจ็บหนักหรือว่า เศร้าโศกเสียใจหรือผิดหวังอย่างหนักคราวนี้จึงจำได้แล้วจึงรู้จักธาตุแท้ของเขาผู้ชายก็ถูกผู้หญิงหลอกนะ ได้เหมือนกันนะ ถูกหลอก ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าก็ยัง ยอมให้เขาหลอกเพราะยังไม่รู้จักเขาดี แต่พอถูกหลอกหนักๆเข้าอ่ะ ก็เริ่มจะ รู้จักเขาละ พอรู้จักเขาดี คราวนี้จะมาหลอกอีกนี่ไม่ยอมละ เพราะจำได้นะ จำ พฤติกรรมจำการกระทำหรือว่าจำความเจ็บปวดนะ ที่เกิดจากฝีมือของเขาได้ เนี่ยสติเราทำงานแบบนี้แหละ เพียงแต่ว่า สติเราทำงานแบบเดียวกันกับภูมิคุ้มกันร่างกาย คืออาศัยการจำได้ อาศัย การที่ เคยเจอมาก่อน รู้จัก แต่ต่างกันตรงที่ว่าไอ้ภูมิคุ้มกันร่างกายเรานี่ มันเจอครั้งเดียว มันพลาดท่าเสียทีครั้งเดียวแล้วต่อไปนี่ มันจำได้แม่นเลยไม่ยอมอีกแล้วที่จะมา หลอกได้อีกต่อไป เชื้อนี่มันเข้ามาในร่างกายเราได้ครั้งเดียวถ้าเราไม่ตายนะ ครั้งต่อไปมันทำอะไร ร่างกายเราไม่ได้แล้ว แต่ว่าจิตใจเราภูมิคุ้มกันในจิตใจเนี่ย มันไม่ได้ทำงาน มันไม่ได้จำได้แม่นได้เร็วอย่างนั้น มันต้องเจอหลายครั้ง ต้องเจอครั้งแล้วครั้งเล่าถูกหลอกครั้งแล้วครั้งเล่า จึงจะจำได้เหมือนตัวอย่างเนี่ยผู้ชายที่ถูกผู้หญิงหลอกครั้งแล้วครั้งเล่าหรือผู้หญิงที่ถูกผู้ชายหลอกครั้งแล้วครั้งเล่าอาจจะ10 ครั้ง20 ครั้งแล้วจึงจะจำได้เรียกว่าเข็ดหลาบ สติของเราเนี่ย ทีแรกก็ปล่อยให้ความโกรธนะ ความคับแค้นใจความเศร้าความเครียด หรือแม้กระทั่งความฟุ้งซ่านเนี่ย มันเข้าไปเล่นงานจิตใจ สติก็ปล่อยให้ผ่านนะ ให้เราก็เป็นทุกข์เพราะ อารมณ์เหล่านั้นเข้ามาครอบงำ แต่ก็ยังทุกข์อีกนะ สติก็ปล่อยให้มันผ่านเข้ามาอีก แต่ว่า พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะมันจะจำได้ ถ้าจำได้แล้วเนี่ย มันจะมาข้างหน้านี่ก็ไม่ยอมแล้ว แต่ว่าหลายคนเนี่ยสติไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่นะ ก็ถูกอารมณ์พวกนี้เล่นงานครั้งแล้วครั้งเล่า อย่างเรายังสังเกตนะคนที่ มักโกรธขี้โกรธเนี่ย เราก็เจอความโกรธเนี่ยเล่นงานมาไม่รู้กี่ครั้ง ปล่อยให้ความโกรธมาเล่นงานจิตใจนะตั้งแต่ยังเด็กยังเป็นวัยรุ่น จนกระทั่งแก่แล้วก็ยัง ขี้โกรธอยู่นั่นแหละ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าสติ มันจำความโกรธไม่ค่อยได้ ความโกรธมาทีไรก็จำไม่ได้ปล่อยให้มันเล่นงานจิตใจ หลายคนเป็นอย่างนั้นนะเรียกว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่เฉพาะความโกรธอย่างเดียวความเศร้าความเสียใจความคับแค้นใจมันเล่นงานจิตใจเราครั้งแล้วครั้งเล่า จนกินไม่ได้นอนไม่หลับจน บางทีหมดอาลัยตายอยากกับชีวิต ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่า ภูมิคุ้มกันในจิตใจของเรามันไม่ค่อย ขยันขันแข็งมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ความจำมันไม่ค่อยดี ที่เรามาฝึกสติกันเนี่ยนะเพื่อฝึกให้ภูมิคุ้มกันร่างในจิตใจของเรานี่มันทำงานได้ไว มันจำได้เร็ว ฝึกให้มันรู้จักความโกรธฝึกให้มันรู้จักความเครียดฝึกให้มันรู้จักความวิตกกังวล มันก็น่าแปลกนะ เจอครั้งแล้วครั้งเล่าแต่จำไม่ได้ ความโกรธ ความเศร้าความเกลียด ความวิตกกังวล ความขับแค้นใจเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกก็ยังปล่อยให้มัน มาเล่นงานจิตใจของเรา เพราะสติเราไม่ดีนะ ไม่ฉลาดไม่ว่องไวความจำไม่เร็ว แต่ถ้าฝึกสติบ่อยๆเนี่ย มันจะจำได้ดี มันจำได้เพราะมันเห็น เราฝึกให้สติเนี่ยมาเห็นอารมณ์พวกนี้ แต่ก่อนเนี่ยไม่เห็นนะ แม้ว่ามันจะมาอารมณ์พวกนี้มันจะมาครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นพันเป็นหมื่นครั้งแต่ว่า ไม่เคยเห็นมันเลย ทำไมถึงไม่เห็นนะเพราะว่า ถูกมันกล่อมจนหลงซะก่อน มันกล่อมใจให้หลงก็เลยเข้าไปเป็น นะหรือยอมให้มันผ่านเข้ามา การที่ใจนั่นเนี่ยถูกอารมณ์พวกนี้กล่อมเนี่ย มันก็เลยไม่เคยรู้จักอารมณ์พวกนี้ จริงๆสักทีนะ แต่ ต่อมาเรานะ มาฝึกเพื่อให้เรา มีสติเห็นมัน นะ ไม่หลงไม่คล้อยไม่เคลิ้มตามมัน เห็นบ่อยๆก็จะเริ่มจำได้ และพอมาอีกครั้งต่อไปก็จะไม่ยอมแล้ว นี่เราจะ พบด้วยตัวเองนะพอเราสติเราไวขึ้นสติเราเข้มแข็งขึ้นเนี่ย อารมณ์พวกนี้เนี่ยมันจะ เล่นงานเราน้อยลง เล่นงานจิตใจเราน้อยลงไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะมันมีมันมาแต่ว่ามันทำอะไรจิตใจเราไม่ได้เพราะเรามี ความรู้ทันมัน เมื่อใดก็ตามที่ สติเรารู้จักอารมณ์พวกนี้ จำได้ดีนะ มันก็จะ เล่นงานทำร้ายจิตใจเราได้น้อยลง เนี่ยการฝึกสติคืออันนี้แหละคือฝึกให้เห็น ฝึกให้รู้จัก ให้จำอารมณ์เหล่านี้ได้ และเราจะจำอารมณ์เหล่านี้เราจะรู้จักมัน ได้ก็เพราะว่าต้องเจอมันบ่อยๆ ไม่ใช่เจอแค่ครั้งเดียว เช่นการที่เราเจออารมณ์พวกนี้หรือการที่มันมีอารมณ์พวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นของดีนะนักปฏิบัติหลายคนเนี่ยไม่ชอบให้มีอารมณ์พวกนี้เกิดขึ้น มาปฏิบัติเพราะต้องการความสงบแต่พอมีความหงุดหงิดพอมีความ โกรธพอมีความเครียดเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งความฟุ้งซ่านนี่ไม่พอใจ ไปมองว่าเป็นสิ่งที่เลวร้าย ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่ดีนะ มันมาเพื่อให้เราได้จดจำมันมาเพื่อเราได้รู้จัก นะไอ้คำว่าเรานี่คือจิตใจหรือสติเนี่ย มันมาบ่อยๆมันเกิดบ่อยๆเพื่อจิตใจ หรือสติได้รู้จักได้จำได้ แล้วพอมันเกิดขึ้นก็จะไม่ หลงหรือไม่ถูกมันหลอกอีกต่อไป ทำให้ ไม่เฉยเมย การที่ภูมิคุ้มกันร่างกายเราเฉยเมยเนี่ยก็ทำให้ โรคมันเชื้อโรคมันทำร้ายเราได้ แต่ก็ต้องระวังอย่างหนึ่งนะคือ ถึงแม้จะ เกิดความใส่ใจขึ้นมาแต่ถ้ามันใส่ใจ มากเกินไปมันก็ไม่ดีนะ ภูมิคุ้มกันที่ขี้เกียจก็ไม่ดีภูมิคุ้มกันที่ขยันเกินไปก็ไม่ดี ไอ้ความเจ็บป่วยเพราะเชื้อโรคหลายชนิดเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันของเราปล่อยให้มันมาเล่นงานนะ แต่เกิดจากการที่มัน ขยันเกินเหตุ อย่างคนที่ตายเพราะโรคซาร์เนี่ย เวลาเขาผ่าชันสูตรศพเนี่ยเพราะว่าปอดเนี่ย มันถูกทำลายไปเยอะเลย นะเลือดนี่แดงฉานเนื้อเยื่อนี่ถูกฉีกขาด ที่เป็นเช่นนั้นไม่ใช่เพราะว่าไวรัสซาร์นะ แต่เป็นเพราะภูมิคุ้มกันร่างกายของเราเนี่ย มันไป เล่นงาน ปอดเล่นงานเนื้อเยื่อ เพราะอะไรนะเพราะว่า มันขยันเกินเหตุ และที่มันขยันเกินเหตุเพราะมันตื่นตกใจง่าย มีเชื้อเข้ามา แต่ก่อนจำไม่ได้ ปล่อยผ่านแต่คราวนี้จำได้แล้วพอจำได้ตื่นตกใจ ก็เลย ลุมเล่นงานไวรัส แต่ว่าไม่ได้เล่นงานเฉพาะไวรัสมันยังไปเล่นงานเนื้อเยื่อ ในปอดด้วยทำให้ปอดฉีกขาดเลือดท่วมปอดไปเลยตายเพราะเลือดท่วมปอด ไม่ใช่ตายเพราะไวรัสแต่ตายเพราะภูมิคุ้มกันร่างกายเราขยันเกินไป มันคงคล้ายๆกับ โจรนะ ไปจับเด็กเป็นตัวประกันในโรงเรียนหรือไปจับ แขกในโรงแรมเป็นตัวประกัน ตำรวจนี่ก็เลย ยกกองทัพมาเลย แล้วก็เนื่องจากเกลียดโจรมากนะต้องการจะปราบโจรให้มัน นะตาย ไปทั้งหมดเลย ก็เลยเอาปืนใหญ่เอาระเบิดเอา M79 ถล่มเข้าไป หมายจะฆ่าโจรปรากฏว่าตัวประกันก็ตายด้วย ตึกก็พังเนี่ยอันนี้เรามันขยันเกินเหตุทำเกินเหตุบ่อยครั้งความเจ็บป่วยของร่างกายเราในร่างกายเราก็เกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันมันทำเกินเหตุนะโรคหลายโรคเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เพราะเชื้อโรคแต่เพราะว่าความตื่นตระหนกของภูมิคุ้มกัน ไทฟอยด์นี่ก็เหมือนกันนะไทฟอยด์ที่ป่วยเนี่ยจนมาถึงตายนี่ไม่ใช่เพราะ ไวรัสนะแต่เพราะภูมิคุ้มกันร่างกายเรา บางทีไม่มีเชื้อโรคเข้ามาเราก็ป่วยนะอย่างคนที่เป็นเกาต์เนี่ยเพราะอะไรเพราะภูมิคุ้มกันร่างกายมันขยันเกินเหตุ โรคภูมิแพ้โรคแพ้ภูมิ SLE ก็เหมือนกันนะ มันไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคแต่เกิดจากภูมิคุ้มกัน เพียงแต่เชื้อโรคมันอาจจะเป็นตัวแย่ให้ภูมิคุ้มกันพวกนี้มันตื่นตระหนกตกใจ ไอ้ฉันใดก็ฉันนั้นนะความทุกข์ในจิตใจเราบางบ่อยครั้งก็เกิดจากการที่ ใจเรามันตื่นตระหนก พอ มีภัยเกิดขึ้น จากภายนอกหรือว่าสิ่งที่ไม่สมหวัง นะ เราก็เกิดอาการโวยวายตีโพยตีพาย ตื่นตระหนกตกใจทนไม่ไหวไม่ไหว เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ อย่าง วัยรุ่นบางคนแค่มีสิวไม่กี่เม็ดบนใบหน้าโอ้ย ทนไม่ได้ เกิดอาการตื่นตระหนกหรือว่าเกิดอาการคับแค้น อันนี้มัน เป็นเรียกเป็นปฏิกิริยาที่เกินเหตุในภาษาฝรั่งเรียกว่า overreact นะ เกิดเจออะไรเกิดขึ้นกับเราทั้งที่มันไม่ดีแต่ว่า เรามีปฏิกิริยาเกินเหตุ ไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกแต่เกิดจากใจของเรา บางคนสอบเข้าไม่ได้โอ้ เสียใจมากนะกลุ้มอกกลุ้มใจ ไม่ใช่แค่กินไม่ได้นอนไม่ได้อย่างเดียวนะบางทีถึงก็ฆ่าตัวตาย อาตมามีเพื่อนคนหนึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นเนี่ยฆ่าตัวตายเพราะว่า ทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอก ไม่จบไม่เสร็จ ทำมาหลายปีแล้วไม่เสร็จสักที ไอ้การที่ไม่จบปริญญาเอกนี่มันก็ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตนะ แต่ว่า ใจที่มัน ยอมรับไม่ได้มันมีปฏิกิริยาเกินเหตุเนี่ย มันก็ทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทำให้รู้สึกย่ำแย่จิตใจฟุ้งปรุงแต่ง สุดท้ายก็ฆ่าตัวตาย ปฏิกิริยาของใจเราเนี่ย ถ้ามันพอเหมาะพอสมนะมันก็ช่วยทำให้ความทุกข์ ไม่เกิดขึ้นในใจเรา แต่ถ้ามันมากเกินไป มันก็ สร้างปัญหากับจิตใจของเราได้ ความตื่นตระหนกตกใจ ตีโพยตีพายโวยวายคร่ำครวญเวลาพบว่าตัวเอง เป็นโรคร้ายเช่นเป็นมะเร็ง อย่างมีคุณป้าคนหนึ่งเนี่ย พอแกพบว่า ตัวเองเป็นมะเร็ง หมอบอกว่าป้าเป็นมะเร็งตับนะอยู่ได้ไม่เกิน3 เดือน โอ้แก ทุกข์มากเลย หมดอาลัยตายอยากกับชีวิต วิตกกังวลอย่างหนัก อยู่ได้แค่12 วันแกก็เสียชีวิต ที่แกเสียชีวิตเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะมะเร็งนะแต่เพราะจิตใจนะที่มันมีปฏิกิริยาเกินเหตุ มันตื่นตระหนกตกใจมาก บางครั้งก็เกิดอาการผลักไสโวยวายตีโพยตีพายพูดง่ายคือมันทำให้ความโกรธความเกลียดความกลัวมันรุนแรงพอมีปฏิกิริยาจนเกิดความโกรธความเกลียดความกลัวเขาโอ้มันไอ้พวกนี้ทำลายจิตใจมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็ยังไม่ร้ายเท่ากับความรู้สึกที่เรามีต่อสิ่งนั้นนะ ถ้าเรามีความรู้สึกเกินเหตุหรือมีปฏิกิริยาเกินเหตุ มันก็สามารถจะทำร้ายจิตใจเราได้ ไอ้ปล่อยให้มันผ่านเลยไปก็ไม่ถูกนะอันตรายหลายอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าเรามีปฏิกิริยาเกินเหตุ มันก็สร้างปัญหาให้กับเรา แต่ปัญหานั้นไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นนอกตัวแต่เกิดขึ้นจากภายในใจเรา อันนี้ก็ต้องอาศัยสติเหมือนกันนะเพราะสติเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ ไอ้ความตื่นตระหนกตกใจการโวยวายตีโพยตีพาย มันทำร้ายจิตใจเราไม่ได้ มันทำให้อารมณ์พวกนี้มันเพลาๆลง ที่เคยตื่นตระหนกตกใจก็เกิดมีสติขึ้นมาได้ที่เคยโกรธโมโห ก็กลับมามีสติ นั้นใจเราเนี่ยนะ บางทีมัน สร้างปัญหาให้กับ ตัวเรายิ่งกว่าสิ่งภายนอกซะอีก สอบไม่ได้สอบตกหรืองานล้มเหลวอันนี้มันก็ไม่ดี แต่ถ้าเรามีปฏิกิริยาเกินเหตุ นะ เราก็อาจจะย่ำแย่ได้ บางคนบ้านถูกไฟไหม้โอ้โหเสียใจมาก หรือว่าเศรษฐกิจ ไม่ดีธุรกิจล้มละลายโอ้โหย่ำแย่อันนั้นยังพอไหวนะ แต่หลายคนนี่มีปฏิกิริยาเกินเหตุ ถึงกับฆ่าตัวตาย ไม่ได้ตายเพราะธุรกิจล้มละลายไม่ได้ตายเพราะสอบเข้าไม่ได้ หรือไม่ได้ตายเพราะความเจ็บป่วยไอ้พวกนี้มันภัยภายนอกแต่ตายเพราะว่า จิตใจของตัวเองเนี่ยมันทำร้ายตัวเอง อันนี้ก็ต้องระวังนะต้องมีสติรู้ทันให้ได้ ถ้ามีสติรู้ทันเนี่ย เราก็จะเริ่มมีปัญญาว่า สักวันหนึ่งมันก็จะดีขึ้น ไม่มีคืนไหนที่มันจะมืดมิดไปตลอด ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องสว่าง ไม่เราอย่ามองข้ามสตินะ มันเป็นภูมิคุ้มกันจิตใจที่ดีมากถ้าฝึกดีแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ปล่อยให้ทุกภัยมาเล่นงานไม่ว่าจะเป็นภัยจากภายนอกหรือว่า อันตรายจากภายใน